ใครที่เราจะมองหาร้านเติมเกม Line Rangers ราคาถูก เชิญได้ที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจ NayEuro นะครับผมเป็นร้าน NayEuro ช็อปนะผมรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มนะผมเติมถูกกันในเกมทุกแพ็คอย่างแน่นอนนะครับผมรับเติมผ่านอีเมลพาสนะครับผมสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับผมใครที่อยากสนใจนะผมอยากจะมาเติม Line Rangers ทุกแพ็คนะผมหรือแพ็คต่างๆเนี่ยก็สามารถเชิญได้ที่เพจ NayEuro ได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาพบกับ ID ดองของผมนะครับผมวันนี้จะมาเปิดล่านะครับผมเป็นฐานะของตู้โคตรมืดรวมมิตรนะครับผมเป็นตู้ที่ใครหลายๆคนก็รอคอยเหมือนกับตู้แสงเหมือนกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาไล่เปิดนะครับผม ID ดองของผมนะครับผมก็ผมดองตั้งแต่ไอตอนแสงรวมมานะครับผมผมดองก็7วันแล้วเนาะเราก็จะมารับนะครับผมเป็นทางด้านของ ตั๋ว login ครบ7วันนะครับผม ID พวกนี้ผม login ทุกวันนะ เราก็จะได้15ตั๋วนะผมเราจะมาเปิดทั้งหมด6 ID นะครับผม คือเปิดทั้งหมด6 ID คือตกละ ID ละ15ตั๋วนะครับผมเราก็จะได้เปิดทั้งหมด90ตั๋วนะครับผม โอเคนะครับผมจัดกันเลยละกันนะสำหรับตู้มืดรวมที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมสำหรับ ID เจสสิก้าใส่ในคอมเมนเตอร์นะครับผม โอเคจัดไปนะครับผม เริ่มกันที่ใบแรกนะครับผมเปิดประเดิมมาอย่างงามนะครับผมขอให้มันงดงามเถอะ ผมอยากได้ไว้หรือนาฬิกาปู่นะครับผมหรือสล็อตก็ได้เจมืดก็ดี นะ <laughs> แซลลี่มาบังเกิดนะครับผมโอ้โหเอาแล้วนะอันนี้ผมอัดใน LD Player นะครับผมมันก็เลยเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าผมตั้ง เป็น ตัวของแอปอะมันเป็นภาษาอังกฤษก็เลย มันก็เลยเป็นภาษาอังกฤษนะใช่ครับผมผมอธิบายเคลียร์ช่างมันเถอะนะมาเรามาโฟกัสที่การเปิดกันดีกว่านะผมจะฟังผมเล่านะเลยเถอะนะครับผมโอเค รอบนี้เราจะได้หรือเปล่าสำหรับ ID เจสสิก้าแสงตุ้มไอ้เหี้ยเกิร์สเกล fuck you โอ้โหจบเลยท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปพบกันที่ดีต่อไปเลยละกันนะครับผม เอาละครับผมมาพบกันที่ดีต่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ID นี้สุ่มได้แสง3ตัวเลยนะครับผมภายในไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะแต่เป็นแสงที่ไม่ได้อยู่ใน meta นะครับผมฮอกกี้ก็ถือว่าเป็นการบินที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ ID ดองผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะผมได้ตัวอะไรก็เอามาหือนะครับผมแต่ถ้าได้ตัวดีก็เจ๋งไปเลยนะครับผมอาจจะมีการเอาไว้ขายในอนาคตนะครับผม รับกันเลยนะผม15ตัวนะครับผม มาโอเคนะครับผม ถ้าดีๆได้มืดมาอีก2ตัวคือว่าแสงมืดนี่ฟู5ตัวเลยนะ โอเคนะครับผม เล็งไว้นะครับผมนาฬิกาปู่เยลลี่สล็อตเจมืดไว้5ตัวนี้นะครับผมตัวอื่นก็แล้วแต่จ่อหรือไม่ออกแล้วแต่เลยนะโอเคจัดกันนะครับผมสำหรับ5ตัวแรกนะครับผมประเดิมด้วย ความเกลือหรือเปล่านะดูกันนะครับผมท่านผู้ชม ออกมาแล้วนะ ตุ่ม โอ้โห Heavy Mental โอ้โห อ่ะต่อเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเปิดตอนที่มันแบบอ้าปากแล้วก็ช้าออกปากละกันนะ ตุ้มโอ้โห <laughs> Little Wish what the fuck โอเคนะครับผมไปเหลาเลยนะโอ้โหคีย์บอร์ดเกอร์โอเค ไม่ต้องรู้อะไรเยอะนะครับผมแต่ละ ID ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะฮะโอเคนะครับผมเราไปที่ ID ต่อไปกันเลยละกันนะครับสำหรับ ID นี้ก็เกินเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะฮะ โอเคไปที่ ID ต่อไปเลย โอเคนะครับผมมากันที่ ID ต่อไปเลยละกันนะครับผมเป็น ID นะครับผม บาวมายากลนะครับผม ID นี้นะก็เป็น ID ดองเหมือนเดิมนะครับผมโอเค มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมรับรี15ตัวนะครับผมเราจะมาลุ้นนะฮะ โอเคนะครับผม90ตัวในวันนี้เราจะได้มืดสักตัวหรือเปล่านะครับผมเราจะมาเช็ค rate drop นะฮะ ก็ rate drop ก็น่าจะ 0.50 ทุกตัวนะครับผม ยิ่งตัวเยอะยิ่ง rate drop อาจจะเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนเอานะครับผม โอเคนะฮะก็อาจจะช้าๆหน่อยนะ <laughs> ID Player ผมปรับแรมกับคอ CPU มันค่อนข้างต่ำมันก็เลยช้าหน่อยโอเคมาแล้วนะครับผมอยากได้ไว้เอาจริง ไว้ออกมาให้หน่อยไว้ถ้าได้ไว้นี่สวยจัดเลยนะผมบอกเลย โอ้โหเวยวอร์เทเลอร์โอ้โหหมูป่าว่ะหมูป่ากระจอก <laughs> โอเค มาต่อ ขอดีๆนะวงการ ถ้ามือสวยๆออกนี่เยี่ยม fuck you โอเคช่างมาเถอะนะครับผม Exercise อ๋อเซรีส์ตัวใหม่เฮ้ยออกตัวนี้เด้อ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้มา ID ที่3แล้วใช่ไหมครับก็เราไป ที่ ID ที่4เลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมนะใช่ปะใช่ ID 4โอเคใช่ด้วยนะครับผมโอเคตัดไปเลย โอเคนะครับผมมาที่ ID ที่4แล้วนะครับผม ID นี้ก็เป็น ID อามาเทรสื่อดองนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็มันตก meta ไปนานแล้วแหละนะแต่เป็นตัวที่ผมชอบส่วนตัวผมก็เลยเก็บเอาไว้นะครับผม โอเคนะผมรับ15ตัวเป็นทำการเปิดเลยละกันนะด้วยความรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาประมาณ 2:12 แล้วผมง่วงแล้วตอนนี้คือต้องรีบอัดแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ขออภัย คลิปนี้อาจจะเร็วนิดหน่อยนะผมแต่ก็ สะดวกรวดเร็วนะครับผม โอเคไปต่อเลยนะมันจะช้าเพราะว่าตอนเรากดเข้าเมนูครั้งแรกมันก็จะนานๆอย่างเงี้ยแหละปกติของเกมนะครับผม มันจะทำการประมวลผล something อะไรสักอย่างนะฮะ โอเคนะผมเราเหลายาวเลยนะ แฟรี่ฮูด โอ้โห แชมเปญชิบหายละท่านผู้ชม เอ็ดเวิร์ด อุ้ยไอทีนี้เค็มสุดแล้ว อันนี้เค็มสุดแล้ว โอ้โห มันไม่สุดหรอก แม่งเค็มทุกไอดีนะครับผม เหลือ2ไอดีสุดท้ายนะครับผม เป็นไอดีเจแสงกับไอดีหนอนแสงนะฮะ โอเค ไปเลยละกันนะครับผม อ้าวเหี้ยกดผิด มากันไอดีที่5กันเลยละกันนะครับผมสำหรับไอดีนี้ก็เป็นเจสสิก้าแสงกับดาวินชีนะครับผม โอ้โห เป็นไอดีที่ถ้าสมมติปั้นแรกๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะ ถ้าว่ามีดาวินชีตัวตึงของเรานะผมแค่มีตัวนี้ตัวเดียวก็บอกเลยว่ามี Ranger ทุกตัวในเกมได้นะครับผมตัวที่แม่งโคตรเหี้ย นะครับผมโอเคนะผม15ตัวเปิดเลยละกันนะฮะ มาโอเคนะผมไอดีนี้ มาสวยแล้วนะดาวินชีก็มานะครับผมไว้มาอีกนี่สุดจริงไว้อ่ะโอ้โหดราก้อนซัน เฮ้ยลด rate มันยากพอๆกับแสงเลยเผื่อๆแสงมันง่ายกว่าด้วยซ้ำนะส่วนตัวนะผม โอ้โหวากาบอด วากาบอลโหจบแล้วนะฮะโอ้เช็ดไอดี5ก็เกลือโอ้โห ไอดี6จะเหลืออะไรอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเรามาลุ้นดีกว่านะผมตัดไปที่ D6 กันเลยละกันนะครับผม โอเคมาต่อกันที่ดีสุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายจริงๆไม่มีท้ายสุดนะฮะโอเคหนอนแสงนะครับผมจัดไป15ตัวกูว่าเกลือชัวร์ผมไม่ได้หวังแล้วตอนนี้คือเปิดเป็นทูไอดีอะถ้าไม่ได้ก็ดองนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าจะขายก็ผมอาจจะโพสต์ลงในเพจนะครับผมถ้าจะขายดีเหล่านี้นะครับผมก็ไอดีแบบว่าราคาจะแบบเป็นมิตรนะมิจฉาชีพล้อเล่นนะครับผม ราคาแบบกันเองนะผมอาจจะขายแต่ดูก่อนนะครับผมสถานการณ์การเงินผมจะเป็นอย่างไรนะครับผมถ้ามันเหี้ยเกินก็อาจจะขายนะครับผม โอเคนะฮะ15ตัวมึงออกให้กูสักตัวหน่อยเซ่ เอาแบบมึนโง่ๆมาก็ได้มึนโง่ๆมาก็ได้ นะ จะออกให้กูบะนี่ดีๆเถอะขอร้องเราวงการ เอาตัวดีๆให้ NayEuro บ้าง NayEuro ไม่เคยแบบว่าได้ดีๆบ้างเลยอุ้ยลัคกี้แคท ไอ้เหี้ยแมวดีพอต่อไปเราก็จะได้ดีนะผู้ชมถ้าแมวตัวนี้มาเป็นแมวอาถรรพ์อ่ะ โอเคแมวอาถรรพ์คืออาถรรพ์จริงอ่ะไอ้เหี้ยไม่ดอกเหี้ยครั้งสุดท้ายผมจะไหลปล่อยนะครับผมไม่ออกช่างหัวแม่ง นะฮะไม่ได้หวังอะไรแล้วตอนนี้นะครับผม คือตอนนี้อยากนอนมากกว่านะนั่นไงกูว่าแล้ว Master Dumpy fuck you โอเคเรียบร้อยนะครับผมทุก ID ผม ยับยูยี่เลยครับผมท่านผู้ชม อ่ะแต่ก็ไม่เป็นหยังนะครับผมก็ได้คอนเทนต์มาเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ โอเคงั้นก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม